And it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize.
ใครมานอนบนบ้านกูวะโอ้ยต้องใส่ง่วงครับมาพักผ่อนที่บ้าน อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำเรือเจ็ตกันนะฮะ เจ็ตเลยอะ เจ็ตจะย่องเดี๋ยวขอเตรียมของก่อนครับ ไม่รู้อาวุธจะเยอะไปไหน ไปก่อนเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนครับมันต้องสร้างแพกว่าจะสร้างได้ครับผม ลองสร้างตอนแรกผมลองสร้างดูแล้วมันสร้างไม่ได้ครับ อ๋อเพิ่งรู้มันต้องมีแพใกล้ครับพี่กันบอกมานะฮะหล่อสุดๆกันเนอร์ลิซึม เดี๋ยวไป เอาไม้ไปตัดตรงนี้เลย hammer อิช อิชมาสร้างในน้ำเพื่อที่ได้เป็นแพ โบก เสร็จก็ต้องลากขึ้นมาบนน้ำ วางไว้แถวนี้พอวางไว้ข้างบ้าน อุปกรณ์ต้องมีเชือกด้วยโอเคไม้ แล้วก็โยนแม่งมันเลยครับ ก็ครับ มา
ไอ้เดวิดมันไปแดกข้าวสัก2 ทุ่มมั้ง
มา ว้าได้แล้วเรือเจ็ต เอ้าทำไมหยิบไม่ได้วะ ทำไมทำแล้วมันหยิบไม่ได้โอเคครับ ขอไปสัก3รอบรอบเกาะ โอเค ขึ้นเรือตัดเครื่อง ไป โห เรือแม่งเสียงโคตรจะดังเลย ตัดเครื่องแล้ว เดี๋ยวจะไปสำรวจ ป้อมปราการกลางน้ำต่อนะครับ แต่ว่านี่มันมืดแล้วนี่หว่า เอาไงดีวะ เดี๋ยวไปกินมะพร้าวเกาะอื่นก่อนครับโหยี่ห้อนี้มันขับยากมาก นี่ฮะดิฟถอยหลังเรือบ้าขับถอยหลังได้วะ เอ้ยเดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวหาเหยื่อไอ้นี่ก่อน ที่จับปลา มีน้องเขาบอกว่าต้องใช้ปูครับใช้ปูเป็นเหยื่อล่อบางคนบอกมะพร้าวผมเริ่มจะเชื่อดีไหมวะ มะพร้าวล่อเหยื่อ ปูแม่งกินผลไม้ด้วยเหรอเอ้ยพวกปลา เดี๋ยวผมวางไว้ตรงไหนวะโอเคโหกว่าจะเจอ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนอุ้ยอุ้ย ไม่ใช่ตัวนี้จับเดี๋ยวจับที่กรงเลยใช้กรงจับเลยตัวนี้เดี๋ยวเหอะ เฮ้ยมาฝั่งขวาเฉยเลย ไปแล้วขึ้นเกาะอย่ากัดนา เพราะว่ารีเสียงเพลงครับแม่งเลยเบามันเลยไม่ได้ยิน เดี๋ยวนอนกันดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปออกล่าต่อ เอาใครมาแย่งที่นอนกูวะ แล้วที่นอนหายอะเตียงหายไปไหนวะ อ๋ออยู่ข้างล่างครับ <laughs> ฉลามแม่งเบียดตกลงมา ทำไรก็ช่วย แบ่งกันอยู่ครับโลกมนุษย์ เช้าแล้วเดี๋ยวปูลองไปเอาปูไปดักก่อนดิ ใส่ปูครับ นี่ไงใส่ปูเข้าไปได้ใส่ได้อีกตัวปะ อ๋อใส่ได้หลายตัวเว้ย อ้าวทีนี้กูจะกินอะไรนะถ้าเอาไปหมดเลยออกมาตัวหนึ่งดิ เฮ้ย ออกมาตัวหนึ่ง เย่เลยแล้ว ใช้หินจักได้ปะ อ๋อหินจับไม่ได้ โอเคครับน่าจะได้ฉลามนะปูทั้งสองตัว ก้อนหินนี้
เฮ้ยตลาดเปิดนี่หว่า
แม่ง มาแต่เช้าเลยครับผม อรุณสวัสดิ์หลามน้อย ก็ไฟเหรออย่าเพิ่งก่อนไฟก่อน save ก่อนมึงมากูซ่าแล้วกู save แล้วกูโหลดใหม่ได้ มึงจะทำไมฮะ หน้าสั่น มาอยู่กับเพื่อนมึงนี่เรียบร้อยครับตายห่าฉลามโง่ มาให้ตายถึงที่อุ้ย <laughs> มีลูกมาด้วย ลูกเป็นพ่อตายแล้ว เดี๋ยวมึงจะตายทั้งพ่อทั้งลูกรอแป๊บหนึ่งฝากก่อน มึงไปไหนลูก ลูกมึงอยู่ไหน ทำไมเราจะมากินเหยื่อมึงจะมากินเหยื่อปูเหรอฮะปูกูจะมาล่อปลาไม่ใช่มาล่อฉลาม หน้าสั่นครับ เจอขวานบวก7ไป ทำไมไม่ติดบั๊กวะจะตบเร็วๆ ไอ้เหี้ยมันไม่ติดบั๊กให้ตบได้ทีเดียว ฮึบ เอ้า ไม่เป็นไรครับ นี่ไงตายห่าหมดครับทั้งพ่อทั้งลูก <laughs> วันนี้มีเหยื่อจับปลาครับฉลามแม่งเลยมาติดกับ มันเป็นแผนหลอก เอ้าปลากระเบนอีกตัวหนึ่งมึงไปไหนไปไหนฮะ เดี๋ยวไปเก็บก่อนครับวางไว้ก่อน เดี๋ยวเอาลูกมาเก็บก่อนลูกมันอยู่ไหนวะ เอาเชี่ยแล้ว วางไม่เป็นที่เป็นทางก็เป็นซะอย่างเงี้ย เอาพ่อมันก็หายอีก อ๋อลูกมันอยู่นี่ครับนอนแง่งแมงอยู่ อ๋อมันก็เอาปลากระเบนนะ แม่งฮะอันนี้พ่อมันอยู่นี่ใช่ปะ โอเคพ่อมันอยู่นี่ครับ แล้วปลากระเบนโอ้ยเฮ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 ้ย ฉลามดีดเหรอ ใช้หางดีดปลากระเบนหาย เอ้าเจอปลาฉลามปลากระเบนหาย กระเบนอยู่ไหนวะ เฮ้ยละลายไปกับน้ำเหรอดูดิมีอะไรมาติดกับยังเอ้า มึงออกมาทำไมวะ เดี๋ยวมึงเข้าไปสิมึงเข้าไปในกรอบ ไอ้เหี้ยมันเป็นบั๊กวะเนี่ย ยัดเข้าไปในกรอบมึงออกมาเฉยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด้ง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 อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย งงกับระบบมันครับมันเข้าใกล้ไม่ได้ระบบรวน ทำไมปูมัน อยู่ข้างนอกวะไม่นอนกอดกันนะ สมพันธ์กันหรือไง ดูเนี่ยโอ้โหจะตายห่าแล้วลืมดูเลือดนี่ไงอยู่เป็นชาวแก๊งเลย ครอบครัวปู ขออีกตัวได้ไหม หายหายหมด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ <laughs> เฮ้ยขวดน้ำทรยศ กูว่าแล้วทำไมขวดน้ำกูหายบ่อยๆแม่งเดินเองได้ มึงจะไปไหนไอ้บ้ามึงกลับมา ขอย่างน้องปูกินก่อนครับ ตายหาแล้ว เดี๋ยวจะไปป้อมปราการกัน ไปเที่ยวกันนะครับผม วางปูก่อนผมขี้เกียจถือแต่ผมขอวางปูแบบว่า ให้มันลอยกลาง ลอยยังวะ ปูแม่งก็มีความสามารถพิเศษนะเล่นกายกรรม เอาประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บ เดี๋ยวแม่งก็ตกมาฝั่งนี้อีกอะ ไม่น่าตกแล้วนะ มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ครับอยู่ตรงกลางพอดี แต่ขอเก็บฉลามเลยครับ ตากแดดไว้เดี๋ยวเป็นเอา พอเผลอปุ๊บก็ตก มันน่าไหมฮะ น่าจะพอดีแล้วฮะเดี๋ยวขอเก็บฉลามก่อน ฉลามตากแดดมากเลยกลายเป็นฉลามทอดกระเทียม เอ้ยฉลาม ขึ้นยากจริงๆมึงจะโดนกูปูมึงจะโดนปูกู มึงจะโดนปูกูปะเนี่ยถ้ากูขึ้น ปึ๊บฉลามอย่าโดนปูกูนะกูย่างอยู่ เช็คก่อนโอเค รอเสียงติ้งครับ ที่บูชาฉลามครับผม นอนดีๆดีวะบ้านก็ไม่ได้ใหญ่โตหาอะไรเลย มึงนอนเบียดกันเป็นไหมฮะ เดี๋ยวตกเหว นี่เถิบอีกนิดนึง ขึ้นมาสิ ขึ้นไป ตวัดหางไอ้สัสจะเพิ่งตก ประมาณนี้แหละโอ้ my god โอเคครับ โหมึงไม่ให้กูลงเลยเหรอ ทางมึงนี่นะ จะลงยังไงล่ะทีนี้ โอเคปูสุกแล้วครับเดี๋ยวไปแดกปูก่อน เฮ้ยอันไหนวะ อันนี้ครับ สีแดง ย่างต่อ ตอนนี้หลอดเลือดเราก็น่าจะ เต็มสักพักหนึ่งแล้วนะดูดิ ขออีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวออกไปตามหาความฝันกันเดี๋ยวขอจัดระเบียบไอ้ฉลามมาหนึ่งเลย เราต้องต่อเติมบ้านนะครับที่อยู่ไม่พอครับมีน้อง <laughs> มีน้องมาใหม่2ตัว น้อง Tiger Shark 01ก็ Tiger Shark 02นี่ก็ใจชุดการจะก็ถุย นี่ไงเอ้าปลากระเบนอยู่นี่นี่ว่า มันหายไปไหนมาวะ ปลากระเบนเอาไว้ชั้น2แล้วกันนะ เพราะว่าชั้นบนน่าจะอยู่ได้ครับ น่ากลัวเกินเฮ้ยปู เกือบกว่าแทก ฉลามน้อยครับ ฉลามน้อย ย่างฉลามเลยไหมย่างสดๆเลยผมไม่ต้องหั่นอะ <laughs> ย่าง อยากกินทั้งตัวเพราะว่าเวลาหั่นแล้วแม่งต้อง มันจะกลายเป็นชิ้นเล็ก มึงมานอนกับปลามึงมานอนกับปลากระเบนไหม รอปูชิ้นนี้สุกก่อนครับผม โอเค เป็นอันว่าเฮ้ยใช่ปะเนี่ยโอเคปลอดภัยครับผมสุกแล้ว เราจะไป ออกล่ากันนะฮะเอาขวานไปดีกว่าเพราะว่าขวานนี่อเนกประสงค์มากทั้งทุบทั้งสร้างต้นไม้ได้ เดี๋ยวไปเรือ เราจะไปเกาะฝั่งนู้นกันดีกว่า ขอดูแผนที่ก่อน MS เฮ้ยไปไม่เอาเบื่อนะครับผมมีเรือเจ็ตผมจะไปที่ไหนก็ได้ ไป โอเคครับผมจอดเรือแป๊บ ถึงแล้วฮะ มันคือเกาะ เกาะมันเล็กมากเลยนะ ไม่น่ามาเลยอะรู้สึกผิดอะ มาทำไมว่าเกาะกระติดเดียว มาเอาหญ้า ไปทำอย่างอื่น ขอยืมขอหญ้าหน่อยครับหญ้าหน่อยครับ เจอแล้ว เดี๋ยวหญ้าไปก่อนแล้วก็ไม้ไปหน่อยหนึ่งดีกว่า แล้วจะมาดูเดี๋ยวไปดูของกล่องแถวนี้กันดีกว่า3 โมงแล้วครับ เดี๋ยวมืดฉิบต้องรีบกลับ นี่อะไรอ่ะก็เทป โอเคครับยังดีหน่อยยังได้ของซ้ำของยังไม่เปลืองมาก ดูอีกที่มีอะไรเปล่า ดูของอันนี้จะเต็มยังได้ ประมาณ3ที่3ที่เดี๋ยวผมขอ เด็ดลูกมะพร้าวกลับไปกินดีกว่าครับ แต่ว่าลูกมะพร้าวไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ว่ายังไงเราก็อยู่รอดอยู่แล้วครับ มีปูให้กินมีน้ำให้กระดก ตอนนี้แหละดูท่าแล้ว เป็นต้นที่ดีงามผมจะไปทั้งอย่างนี้เลยครับ แต่ผมขอพิงก่อนมันจะจมมาวะเรือ ผมว่าไม่นะ <laughs> ไม่เหลือ ตัดเครื่องแล้ว ไป เอาไปไม่ได้ครับเรือแม่งบอกว่า หนักเกิน อุ้ยเรือมันจะโค่น อย่าเพิ่งพัง ผมเชื่อว่า โอ้พอจับไม้ปุ๊บดับปั๊บแต่ผมตัดแม่งใต้น้ำเลยครับ เป็นเสียงอีกแบบหนึ่งนะบรรยากาศการตัดต้นไม้ใต้น้ำ ตุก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 เดี๋ยวตายชิบ โคตรน่ากลัวเลยตัดต้นไม้ใต้น้ำ มีฉลามมาปะวะเอาไปเท่านี้ได้ปะวะ ขอนิดนึงนะไม่ใหญ่นะอันนี้คือคนโยนหยวนกัน ตานเครื่องครับ แม่งพอจับปุ๊บแม่งหลุดให้เลยแบบว่ามึงต้องเลือกเอาอันอย่างใดอย่างหนึ่ง โอ้ย โอเคแค่นี้ก็ได้ครับไป จะมืดแล้ว ขออย่างเดียวนะน้ำมันอย่าเพิ่งมาหมดระหว่างทางเท่านั้นพอ โอเคครับถึงแล้ว ถึงปุ๊บนอนปั๊บ ไม่รีรอทำไมปูแม่งกระเด้งกระดอนมาขนาดนี้วะปูแม่งแกล้งตายปะเนี่ยแล้วจะพยายามอพยพ แม่งไม่ต่างอะไรจากขวดน้ำดีๆ เดี๋ยวเขาโยนเสบียงก่อนตุ๊บตุ๊บป๊บป๊บโอเคเดี๋ยวไปนอนก่อนง่วงแล้ว ที่นอนอยู่ข้างล่างไอ้ฉลามนอนข้างบนบ้าหรือเปล่าสร้างบ้านไว้ทำไม ใกล้แล้วไปนึง โอเคเช้าอะดูหลอดพลังงานก่อน หิวข้าวหิวน้ำแล้วเดี๋ยวกินนี่เลยมะพร้าว วันนี้หิวว่ะ โอเคครับเต็มแล้วเต็มแล้วก็ save เลยครับรอลื่นรอ อย่ารีรอ โยนก็เทปไปก่อน โอเคฮะเดี๋ยวเราไปตัดไม้แถวบ้านแล้วก่อนจริงๆไม้แถวบ้านเราก็มีนะจะไปไกลทำไมวะ เดี๋ยวดูที่จับปลาก่อนดิ จับมาเนิ่นนานแล้ว ปลา ที่จับปลา หายไปไหนวะฉลามแดกไปแล้วเหรอ ฉลามแดกที่แดกที่จับปลา โอ้ my god หาให้เจอ หาให้ดีหาให้ได้ เอ้ย แม่งหายไปไหนวะเจอแล้ว มียัง เข้าไปดูข้างในหน่อยดิ ก็มีแต่ปู ไม่ใช่เว้ยปูแม่งคืองงว่าปูมันออกมาทำไมวะ โอ้เสียฟรีเลยเนี่ยนี่จับมาไม่ได้เลย ว่ามีปูโง่ๆอย่างไอ้สองตัวนี้ออกมาแม่งทรยศครับปูทรยศ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอใส่ใหม่ลองดูดิสองตัวน่าจะจับไม่ได้เดี๋ยวลองตัวเดียวดิเฮ้ยเดี๋ยวเอามะพร้าวดีกว่า เอ้ากินดันกินไปหมดแล้วจะลองดูว่ามะพร้าวแม่งใช้เหยื่อจับได้ปะ ปลาแดกมะพร้าวถ้าตลก <laughs> ปลาเป็นสัตว์กินเจกินพืช หรือว่ามันเข้ามาแล้วอ้าวติดแล้วนี่ว่า ก็ได้โอ้โหตั้งตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ มีเหมือนจะมีอะไรอีกเอ้ย ทำไมมันนั่งใกล้ๆแล้วมันเป็นอย่างนี้วะดึงดึงดึงเด้งดึงดึงดึงนั่นเนี่ย ก้อนหินนี่ไม่เกี่ยวใช่ปะ เอาแล้วเอาใส่ปลาไปเฉยเลยอะ ไม่ใช่ผมจะออก ผมกดผิดให้กูแดกปลาเถอะ โอ้โหแม่งเอาปลาออกมาแม่งกลายเป็นปลาล่อปลาอีกทีนึงอะก็ไม่เป็นไรครับก็วางไว้อย่างเงี้ยให้แม่งล่ออีกทีนึง ปลาแดกปลาแล้วก็แดกปลาไปเรื่อยๆครับพายกันไปเรื่อยๆให้หมดทะเลเลย ทำไมฉลามมันกระดิกหางได้วะ ลมมันพัดแรงขนาดนั้นเลยเหรอโอเคฮะเดี๋ยวเราไปตัดไม้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเราจะใช้ในการ ทำบ้านนะครับ เนื่องจากว่าที่เราไปเอาเกาะนู้นมันน้อยเกินไปครับ เอาไปพาขับรถไปตั้งไกลได้มา4ไม้ไอ้บ้า ต้นไม้เราก็จะหมดแล้วนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีแล้วอะเฮ้ยมีลูกมะพร้าวด้วยเว้ย เฉงว่ะ เฉงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไปอยู่อะไรกับต้นไอ้ข้างในวะ รักกันหรือเปล่าอาจจะเป็นแฟนโอ้โหกระเด้งเลย ดูดก่อนมีต้นมะพร้าวลูกมะพร้าวกี่ลูกวะ ลูกเดียวเหรอ จะทำบ้านต่อเติมเป็นสักเอาให้มันข้างบนมันช่องข้างบนมันเดินได้หน่อย เพราะว่าตอนนี้ข้างบนแม่งเดินไม่ได้เลยครับฉลามนอนแดกที่ ตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวเราไปดูไอ้ที่ไอ้นี่ก่อนดิที่เรา ดักปลาไว้ ปลาดักปลา เอาปลาไปดักปลาอีกทีนึง เฮ้ยใช่เปล่าอันนี้คือติดหรือยัง ติดแล้วครับ ปลาแม่งสีโคตรจะสวยอะ คือเหมือนเอาปูไปแลกปลาครับ แต่ถ้าเรามีหอกอะผมว่าเอาไปจิ้มแป๊บเดียวจบ ง่ายดี เอาปูไปแลกปลาทำไปได้ แดกเปล่า ป้อนข้าวก่อนครับฉลามต้องแดกข้าวแดกน้ำแดกยา เอา กินไหม ไม่กินเด้ออ๋อยังไม่หิวครับ เดี๋ยวลองเอามะพร้าวไปใส่เหยื่อดิอยากรู้จริงมันจะได้ไหมเนี่ยถ้าไม่ได้นั่นเดี๋ยวเจอกันนะใครที่โพสต์อะ แม่ง หลอกกันได้ เดี๋ยวลองดูเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่หิวครับ ดูนะดูกันชัดๆนะ ดูนะ ปึ๊บไอ้เหี้ยได้เลย โอ้ยแม่งได้ว่ะ เฮ้ยแม่ง Amazing Thailand <laughs> แม่งตลกว่ะ ได้เฉยเลยครับ ปลาแดกมะพร้าวด้วยเหรอ เพิ่งรู้ เดี๋ยวเราดูครับว่ามันแดกจริงเปล่า นี่ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 3นะครับผมเล่นประมาณตอนตี 3เพราะว่าเพื่อนหลับหมดแล้ว ถ้าเล่นตอนเช้าๆนี่โหมาหมดครับเพลงเพลิง กีตาร์เพื่อน บางทีก็ที่ลงคลิปช้าก็เป็นเพราะอย่างเงี้ยครับ ต้องรอดึกๆก่อนบางทีดึกๆก็ไม่ได้นี่ด้วยนะไม่ได้เล่นด้วยเพราะทำงาน เดี๋ยวเขาวางของดิบ้านเราต้องอลังการนะ18ชั้น ไอชิบหายและสร้างไม่ได้ <laughs> แย่แล้ว สร้างไม่ได้ สีฟ้าไม่ขึ้นด้วย ไอ้เหี้ยสร้างไม่ได้เอ้ยเหมือนจะมาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเอาตรงนี้ไว้ไม่ทำหอกอะไรวะ ทำไมตรงนี้สร้างไม่ได้อะครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแวบๆว่ะ มาว่ะ อีกนิดนึง ผมกดมั่วๆแล้วกดรัวๆเดี๋ยวแม่งติดเอง เรียบร้อยครับผม ไม้หมดโลกเลยครับ เข็มทิศอยู่ไหนจ๋า โอเคไปครับผม เราจะไปตรงไอ้นี่กัน สตาร์ทเครื่อง Let's go เดี๋ยวหยุดก่อนดิ รอประวานตรงนี้ได้ปะวะ ประวานชิบหายแล้วเกาะอยู่ฝั่งไหน โอเคนี่เกาะอยู่นี่ครับ เกาะอยู่นี่อันนี้นะเกาะอยู่นี่ใช่ไหม เราจะไปตรงนี้ ข้างหน้าโอเคหลงครับ ตัดเครื่องก่อน ไปครับ เราช่วยพายได้ปะวะ อ๋อไม่ได้ นี่ครับผมโอ้ย ตกใจ เสียใจด้วยนะเรือฉันน่ะแข็งแกร่งแข็งแรงเพราะว่ามันล็อกกับ มันเป็นระบบล็อกกับตัวเครื่องนะฮะใส่เข็มขัดนิรภัย จะฆ่าฉันน่ะต่อเลย10ตัว หลงเลยเมื่อกี้ผมจะ ไปหาที่มี เรือล่ม แม่งชนผมที่ใจผมโอ้โห อ้าวไอ้สัตว์ ปุ้ย แม่งกระแทกเรือตกเฉยเลยอะ ทำไมมันหลุดได้ไงครับ ผมอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาฉลามดุฉลามบุก โอ้ยชิชิชิ Oh my god my fucking god ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ สัตว์ มึงฆ่ากูดีกว่ามึงกัดกูขนาดเนี้ย โอ้ my fucking god oh fucking yeah ปล่อยฉันโอ้โหเมนแตกเมนแตก โอ้ยไปเลยไม่อยู่แล้วเอ้ยตบอีกทีนึงอย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามาเรือกูหายไปไหนแล้ว อย่าเข้ามาโอ้ยเมนแตกไอ้เหี้ยอย่าเข้ามา จะตายแล้วบอกแกแม่แก้วช่วยลูกด้วย นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอู้อู้อู้กูตายแน่กูตายแน่ เกมเอาชีวิตรอดกูจะไม่รอดแล้ว อู้ยฉลามดุจริงครับน่าจะมีสมบัติอยู่แถวนี้มึงกัดกูเลยดีกว่าไหมมึงทำอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยมึงกัดกู เหี้ย กูกลัวอย่า ขึ้นเร็วไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้อย่าเข้ามาโอ้ยกัดอีกแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยกู ตายแล้วกูจะตายแล้วขากูโอ้ยกู มันดุมากเลยทำไม part นี้มันดุจังวะใครฟ้าผ่าอะไรมาแผดตัวเลื่อยกูดิ เหี้ยมึงไปหรือยังเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวกูจะเติมบัตรทูมายิงมึงให้หมดเลย เดี๋ยวก่อน ไอ้ศาสตร์ ยังไม่ไปอีกเหรอไอ้เหี้ยกูกลัว โอ้โห แม่งปรับแพทใหม่ครับ ฉลามเพชฌฆาต เฮ้ยเหมือนจะมาอีกแล้วอ่ะแม่งขึ้นไม่ได้ว่ะคันเนี้ย ขึ้นยากมากอ่ะ ไม่ไหว <laughs> สตาร์ทเครื่อง กูไม่อยู่แล้ว โอ้ my god โอ้ my god ฉันไม่อยู่แล้วโอ้ย เดือดสตาร์ทขึ้น ไป เฮ้ยเกือบตกเกือบตกเครื่องสตาร์ทไม่ติดครับ ไอ้สัส น้ำมันหมด โอ้โห ติดลูก ลูกพ่อ กูตายแน่เลย ขึ้นสิ สตาร์ทแบบมอไซค์ทีวะ โอเคครับดีนะกูเตรียมพายมา เพราะว่า ผมคิดไว้แล้วว่าต้องดับแน่นอนเกาะอยู่นู่นครับ เราไปดีกว่านะฮะ อย่าเลยผมไม่สู้คน กูปล่อยแล้วกูไม่อยู่แล้ว แม่ง The Fast 7แล้ว The Fast 7เก้าไม่อยู่แล้วแต่โอ้ The Fast 7 7จริงครับแม่งเร็วจริง ไป ไป ไปผมต้องรอให้ได้ มะพร้าวผมรออยู่ที่บ้านเอ้ยมันอาจจะโกรธครับเพราะว่าเราไปเอาลูกกับมันมาลูกกับพ่อมัน ที่ผมไปฆ่ามันอ่ะ อ๋อเดี๋ยวผมเอามาคืนนะเดี๋ยวผมชุบชีวิตให้โอเคปะเรามีใบชุบ อย่าโกรธกันเลย ไปเร็ว The Fast 7โอ้โหจะพูดไม่น่าพูด The Fast 7เลยพูดปุ๊บหลดปั๊บ โอเคขึ้น ขึ้นสิลูก โอ้ยเฮียขึ้นไม่ได้ โอ้ยโอ้ยน้ำพายุน้ำวนเหรอไอ้เฮียขึ้นไม่ได้ เฮ้ยผมไม่ชอบทะเลตอนคืนเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยมันเดินไม่ได้วะ มันลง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 เลงวะส่งลงเซงเลงมันเป่งส่งลงเซงเลง เดี๋ยวนะหาเกาะนะครับผมมองไม่เห็นมากเลยมันมืดมากเลยจอผมดับอะจริงๆถ้าเกิดว่าผมเล่นเล่นอยู่แล้วมันนิ่งๆคือจอผมดับนะ ไปทางนี้ครับไม่ใช่ The Fast 7แล้วเอา The Fast 4พออย่าเร็วมาก โอเคนะนายเป็น The Fast 4ไป ยอ ใครไปดู The Fast 7มาแล้วฮะโอ้โหผมยังไม่ได้ไปดูเลยเนี่ย เดี๋ยวว่าจะไปดูตอนช่วงสงกรานต์ ไอ้สัตว์ใครชนกูแล้ว แม่งดึงขากูปะเนี่ย โอ้ ไม่ชอบทะเลตอนคืนเลยอ่ะโอ้ยขึ้นไม่ได้อีกโอ้ ไหนว่าเกาะแล้วก็มานั่งดูทิศเข็มทิศใหม่แสงก็มองไม่เห็น30อยู่ไหนวะ30อยู่นี่ โอ้ย มองไม่เห็นโว้ย คุณ ขอไฟจากพระจันทร์ เอาเป็นว่าเกาะข้างหน้านี่แหละครับ กูไปก่อนนะเกาะไหนก็ไม่อยู่ไม่สน ผมไม่ใช้บั๊กนะผมพายปกติผมบอกคำเดียวว่าเหงื่อแตกยันนอกเกมอะครับ โคตรลุ้นอะ ฉลามหายดุชิบหาย โกรธแค้นปันใดกันมาก่อน เหงื่อแตกจิมจัง เอาอยู่แถวนี้ผมไม่กลัวแล้วเพราะว่านี่เป็นถิ่นผม ถิ่นข้าเว้ย อย่ามานะเว้ยมึงโดนฟันแน่ เดี๋ยวขอจอดเรือเทียบท่าก่อนครับ แอวโยนไม้พายไปจึ๊บโอ้โหเหงื่อแตก ปัดเหงื่อแป๊บ เป็นการสู้รบที่เด็ดเดือดจริงๆฮะเดี๋ยวขอกินมะพร้าวก่อน เพราะว่าถ้าเราทำเลือดเต็มนอนเลือดเต็มแล้วมันอาจจะทำให้ จิตใจเราเพิ่มนะฮะเดี๋ยวมึงเจ็บเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะย่างมึงกินทั้งคู่เลย ครอบครัวมึงมากัดกูเดี๋ยวเถอะ แม่งมาตามล่าครับบอกว่าช้างกูอยู่ไหน ไม่ใช่ช้าง เพื่อนฉันอยู่ไหน อยู่นี่แกนอนอยู่บนสองตัวเนี่ยพอใจยัง แต่ว่าจิตใจเราตอนนี้เราแย่มากเลยครับ รู้สึกอ่อนล้าร่างกายแบบเพลียฮะไม่รู้จะทำอะไรต่อ จะไปเอาไม้ก็ไม่ได้ไปเอาครับ เหมือนไปให้ฉลามกัดเล่นน่ะ ก็ดี ก็ดี กัดไปเลย อีกกึกหนึ่ง น้ำเต็มแล้ว เดี๋ยวขอเอาปูกินก่อนครับ เดี๋ยวขอไปดูผลงานก่อนดีกว่าครับ ลาไปด้วย มะพร้าวนะฮะ มันจับอะไรติดปะเนี่ย สูบก็ไม่มีตัวอะไรมากินนะฮะ ไม่มีครับ ไม่มีอะไรมากินเลย หรือว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกหน่อยฮะ เพราะว่าปลามันปอกมะพร้าวไม่เป็น ต้องเรียนรู้ไป โอเคนะครับผมก็ลาไปด้วยเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับผม สวัสดีครับ